สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอเจอกันกับ DJ THOR Reviewer กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ครับต่อตระกูลจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวตาม Request นะครับสำหรับหนุ่มน้อยท่านหนึ่งที่นะครับขอให้รีวิวครีมกันแดดของ mizumi mizumi ทั้งสองสูตรกันเข้ามา เรียกผิดตลอดเลยนะครับคือมันเป็น เอ็ม ไอ นะ เอ็ม ไอ แซด ยู ใช่ไหม เอ็ม ไอ แซด ยู แล้วก็ เอ็ม ไอ ก็มักจะอ่านว่า mizumi จริงๆแล้วเขาต้องออกเสียงว่า mizumi นั่นเองนะครับ คราวที่แล้วได้มีการรีวิวนะครับในส่วนของสูตรสีฟ้ากันไปนะครับซึ่งก็จะเป็นสูตรที่เป็นเซรั่ม water นะครับ water serum ก็แตกตัวเป็นน้ำ ไม่เป็นสารเคมีนะครับเป็น physical ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ทำให้อุดตันไม่ทำให้เกิดสิวแต่ยังมีอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ออกมาหลายคนก็อยากจะรู้ว่าไอ้สูตรนี้เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรมีข้อดีอะไรยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็เหมาะกับใครเป็นพิเศษวันนี้ต่อตระกูลจะมารีวิวให้ฟังกันนะครับนั่นก็คือ mizumi สูตรนี้นะครับสีออกส้มๆเหลืองๆแบบนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่เขาวางขายคู่กันเนาะนะครับก็ลองอ่านดูก็ได้นะครับผมว่าแตกต่างกันอย่างไรแต่ว่าคิดนะว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบสูตรนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมและนี่คือนะครับในส่วนของครีมกันแดดกันน้ำสูตรโปรคูณห้านะครับเขาบอกว่าปกป้องมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับเนื้อจะซึมเร็วขึ้นกันน้ำมากขึ้นคุมมันมากขึ้น antioxidant มากขึ้นแล้วก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นด้วยโอ้โหเพิ่มขึ้นกว่าเดิมจากสูตรเดิมสีฟ้านี่เยอะมากเลยนะครับเป็น ยู วี Water Defense Pro ร้อยเปอร์เซ็นต์ Non Chemical เหมือนกันนะนั่นก็คือว่าเป็น สารกันแดดครีมกันแดดที่ non chemical ไม่มีสารเคมีเป็น physical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ชอบมากก็คือเรื่องของ very water resistant นั่นเองเนาะก็คือมันกันน้ำนะครับว่ากันน้ำนี่มันดีอย่างไรในแต่ละวันเราจะเจอฝุ่นละอองเจอน้ำเจอเหงื่อเจออะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายก็อาจจะทำให้ครีมกันแดดที่เราทาเนี่ยมันไม่เสถียรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น water resistant แล้วเนี่ยมันจะกันน้ำโอ้ก็คือมันจะติดผิวได้นานขึ้นนั่นเองนะครับดีมากๆเลยส่วนเรื่องของนะครับ ประสิทธิภาพในการกันแดดก็จะเหมือนกันเลยก็คือว่าปกป้องได้ทั้งรังสี ยู วี เอ หนึ่ง ยู วี เอ สอง และก็ ยู วี บี นะครับเหมือนสูตรสีฟ้าเป็น Instant Protection นะครับแล้วก็ Long Protection กันแดดได้ยาวนานเหมือนกันนะครับค่า เอส พี เอฟ เท่ากันก็คือ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะครับ พี เอ บวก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 นะครับแล้วก็แน่นอนปราศจากสารระคายเคืองผิวห้าชนิดที่นะครับ ทำให้เกิดอาการแพ้นะไม่ว่าจะเป็น fragrance free ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม oil free นะครับไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะครับ paraben free ไม่มีพาราเบน alcohol free ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีสีกันอีกด้วยเหมาะกับผิวที่บอบบางแพ้ง่ายโดยเฉพาะนะครับทุกอย่างเหมือนกันนะครับแตกต่างกันที่ตัวนี้เพิ่มเติมก็คือว่าเนื้อซึมเร็วขึ้นนะครับกันน้ำได้มากขึ้น very water resistant นะครับแล้วก็ antioxidant คือคุมมันมากขึ้นใครที่ผิวมันนะครับผมก็ชอบแน่นอนเขาบอกว่า mizumi กันแดดเนี่ยเป็นอะไรที่ดีต่อใจมาแรงมากสำหรับคนผิวมันคนที่ไม่ชอบครีมกันแดดที่เนื้อหนักเหนียวแล้วก็วอกนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเข้าไปอยู่ในใจของใครหลายหลายคนได้แบบชนิดที่เรียกได้ว่ารวดเร็วมากๆด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมนะครับกันแดดสูตรนี้กันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างที่เขาบอกว่าคุมมันเยอะๆนะครับผมแล้วก็กันน้ำได้ซึ่งปกติหลายคนอาจจะกังวลนะครับว่าครีมกันแดดที่กันน้ำเนี่ยคือมันจะเหนียวและมันจะหนักหน้ามากๆตัวนี้จะเป็นอย่างนั้นไหมเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดีกว่านะครับอย่างที่บอกก็คือว่าก่อนจะใช้เนี่ย shake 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 นะครับเขย่าให้ครีมกันแดดมันผสมเข้ากันให้ดีๆก่อนนะมันอาจจะนะครับผมมีการนะครับมากองกันอยู่ก้นๆ <laughs> ก็เขย่าให้มันเข้ากันซะก่อนนะครับบีบให้ได้สองข้อนิ้วมือนะครับต่อรกุลก็กะเอานะคือเป็นคนทาครีมกันแดดเยอะอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสกัน นี่ อยากรู้ว่ามันจะวอกไหม ทาที่หน้าผากตอนแรกๆนี่คือมีความรู้สึกว่ามันมันมันขาว ขาวอยู่นะ อ่ะเกลี่ยไปเกลี่ยมามันก็ค่อยๆกลมกลืนกับผิวของเรานะครับ แตกต่างกันหน่อยครับ คือสูตรสีฟ้าเนี่ย สังเกตได้ว่าทาแล้ว น่าจะไม่ได้ไม่ได้ขาวมากมาย นะ แต่ว่าตัวนี้คือทาลงไปแล้วมีความรู้สึกว่าผิวไบรท์ขึ้นเลย ก็คือเหมือนกับว่าทำให้มีความรู้สึกว่าผิวดูสว่างขึ้น นะอย่าลืมที่คอด้วยนะครับ ที่บริเวณคอด้านหลัง เคยมีอยู่คลิปหนึ่งพูดว่าหลังคอหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีคนท้วงมาว่าพูดพูดไม่ถูก <laughs> เอาเป็นว่าเราเข้าใจกันเนาะนะครับผมว่าบริเวณลำคอให้ทั่วทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับอืม แตกต่างนะ คือ สูตรสีเหลืองส้มเนี่ย ช่วยให้หน้าดูไบรท์ขึ้น สังเกตไหมครับอาจจะดูใกล้ๆ เห็นไหมครับว่ารู้สึกเหมือนมี มีสีของเอ่อครีมกันแดดอยู่ แต่เชื่อนะว่าพอสักพักหนึ่งนะครับ ในช่วงที่ครีมกันแดดเริ่มเซ็ตตัว มันก็น่าจะกลมกลืนกับผิวได้ดี คาดว่าสาเหตุน่าจะเป็นมาจากว่ามัน water resistant นั่นเองนะครับผมมันก็เลยจะช่วยเคลือบผิวเพิ่มมากขึ้นก็เลยทำให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้น นะ อ่าแต่ก็ไม่ถือว่าวอก หนักหน้าจนแบบน่ากลัวขนาดนั้นนะครับผม เคล็ดลับก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครคิดว่าทาตัวนี้แล้วกลัวว่าจะวอกนะ ทาแล้วอย่าเพิ่งออกจากบ้านทันทีก็คือทาไว้สักพักหนึ่ง ให้ครีมมันเซ็ตตัวนะครับให้มันเข้ากับผิวกันได้ดีสักระยะหนึ่งแล้วก็ค่อยออกจากบ้านไป ตอนนี้ก็ไม่วอกแล้วนะครับก็กลมกลืนกับผิวได้เป็นอย่างดี ถ้าเป็นครีมกันแดดยี่ห้ออื่นมันจะขาวกว่านี้นะจะสังเกตได้เลยว่าคือมันไม่เข้ากับผิวแล้วก็ต้องรอ สักระยะหนึ่งนานหน่อยนะครับให้มันเซ็ตตัว หลังจากที่ทาแล้วก็รู้สึกว่าหน้านุ่มนุ่มเนียนเกลี่ยง่ายไม่ได้เหนียวไม่ได้แบบประมาณว่าเกลี่ยยากนะครับผมแต่อาจจะเพิ่มความขาวให้กับผิวหน้าของเราขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมอ่ะนี่คือ texture ของครีมกันแดดตัวนี้นะครับที่ต่อรกุลลองทาให้ดูว่าพอทาลงบนผิวหน้าแล้วมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแตกต่างจากสูตรสีฟ้าสูตรสีฟ้าก็คือแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็ซึมแล้วก็หายเหมือนไม่ได้ทาอะไรแต่ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นแบบประมาณว่าเหมือน เหมือนเคลือบผิวนะครับนั่นอาจจะเป็นเพราะว่า water resistant คือมันเป็นสูตรกันน้ำนั่นเองครับ เดี๋ยวสรุปให้เลยก็คือนะครับผมในส่วนของสูตรสีฟ้ากับสูตรสีส้มเหลืองเนี่ยต่างกันอย่างไรนั่นก็คือสูตรสีฟ้านี้นะครับผมก็นะครับเป็นเซรั่ม water water serum นะครับแตกตัวง่ายซึมง่ายเกลี่ยง่ายนะครับผมไม่หนักผิวนะครับผมแต่ว่าไม่ได้กันน้ำนะครับนั่นก็คือไม่มี water resistant นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ เป็นสิวง่าย คือมันจะไม่อุดตันไม่เหนียวไม่หนักนะครับ ส่วนตัวนี้เนื้อจะเข้มข้นขึ้นมาหน่อยนะครับผมแล้วก็เป็น water resistant นะครับผมเอาละครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวในส่วนของครีมกันแดด mizumi ทั้งสองสูตรนะครับก็จะได้เป็นข้อมูลให้กับใครหลายๆคนนะครับผมที่ขอกันเข้ามานะครับสำหรับหนุ่มน้อยที่ขอแล้วก็ request อยากจะให้รีวิวครีมกันแดดของ mizumi ทั้งสองสูตรต่อตระกูลก็จัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับการเลือกซื้อว่าสูตรไหนที่จะเหมาะกับคุณนะครับก็หาซื้อกันได้ที่วัตสันนะครับหรือว่า ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปใกล้บ้านคุณนะครับราคาก็อาจจะแตกต่างกันแต่ละช่วงนะครับรวมถึง เพจของ mizumi เองด้วยนะครับ mizumi Official เขาก็มีนะครับให้เราได้สั่งแล้วก็จำหน่ายนะครับให้เราในราคาพิเศษด้วยเหมือนกันไปลองซื้อมาใช้กันดูกันละกันนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะหาครีมกันแดดดีๆนะครับมารีวิวให้อีกติดตามกันได้ในคลิปหน้าวันนี้ DJ THOR Reviewer ลาไปก่อนสวัสดีครับ